สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันซะนานเลยครับ วันนี้เรามาชม งานตกแต่ง Modify นะครับ เป็นงาน วีโก้ เป็นงานชุดยกนะครับลำนี้ เป็นชุดยก 6 นิ้วนะครับของยูนิคอนนะครับนี่ฮะสีฟ้าๆนี่ครับ จัดแบบ ดูค่อนข้างจะ มันจะไม่ออกจ๋าเท่าไหร่นะ <laughs> ดูกำลังหล่อเลยทีเดียวครับ ลำนี้ก็ มาจากกาญจนบุรีนะครับ FC ทาง YouTube นะครับติดตามผลงานกันมานานกันเลยทีเดียวครับ สำหรับ ไฮรักวีโก้ ตัวนี้ 3,000 4x4 นะครับ ถือว่าจัดเต็มเลยทีเดียวครับสำหรับแต่งในสไตล์แบบ ดูเรียบๆง่ายๆสบายตานะครับ ตอนนี้ช่างกำลัง เก็บรายละเอียดเก็บงานนะครับ เรามาดูลึกๆกันข้างในครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ นี่ครับ เป็นสปริง ตัวนี้เป็นสปริงของ ไอรอนแมนนะครับ ชุดแต่งก็คือ เป็นชุดยก 6 นิ้วนะครับของยูนิคอนปีกนกของโยงนะครับนี่ รองรับกับยางใหญ่ๆนี่สบายๆครับ <laughs> อุปกรณ์ รอบนอกก็ไม่มีอะไรกันเยอะนะครับ โป่งล้อนี่ก็เลือกเป็นงานของ ICD นะครับตัวนี้ ของเขานี่จะเข้ารูปเป๊ะเลยทีเดียวฮะสำหรับงาน ICD เป็นงานไฟเบอร์นะครับ ใส่เข้าไปมองหน้ามองหลังนี่จะพอดีนะครับ ของเดิมจริงๆแล้วจะออกในแนวเล็กๆกว่านี้นะฮะ สำหรับโป่งล้อของงาน ICD นะครับ บันไดข้างก็ตามสูตรครับ ของวีโก้ของเขานี่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ จะมีหักลงตรงช่วงปลายนิดนึงนะฮะสองหน้าหลังเลยนะครับจะมีรอยหักนิดนึง คือเจตนาให้หักนะครับตามรูป curve ของ body นะครับนี่ฮะ เป็นบันไดเหล็กตะแกรงฉีกนะครับ เวลาไป เบียดต้นไม้เบียดคันคูคันคลองเนี่ยมา หายห่วงกันเลยทีเดียวฮะ <laughs> นี่ครับ สวยงามนะครับ กำลังดีนะฮะ รุ่นนี้อาจจะหลายปีแล้วครับแต่ก็ยังคงความหล่อเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะ นี่ roll bar ด้านบนก็ใช้เป็น รุ่น แขนยาวนะครับนี่ฮะ ออกในแนวแบบดูสบายตาครับ ดูเรียบๆแบบแฝงด้วยความดุดันฮะ นะครับ กันชนท้ายยังไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยฮะ ค่อยว่ากันอย่างนั้นฮะ เดี๋ยวค่อยเติม นะครับ ล้อยางนี้ก็เป็นยาง ของ ดอก MT นะครับของลิกหลงนะครับ 315 75 16นะครับ แม็กนี่ก็ของคอสมิกฮะ ตัวนี้ลบอยู่ที่ประมาณ45กันเลยทีเดียวครับมา เจ็บปวดรุดร้าวฮะ <laughs> ลบ ลึกๆอย่างนี้มา สะใจเด็ดที่กันเลยทีเดียวฮะ โช้คที่เลือกใช้นะครับนี่ฮะ ก็เป็น sub tank ปรับ8ของ Profender นะครับ ปรับความนุ่มความเนิร์ดได้เลยครับตัวนี้ ด้านหลังนะครับด้านหน้าก็ sub tank ปรับ8เหมือนกันนะครับของ Profender นะฮะ ถือว่า อาวุธครบเลยทีเดียวครับ สำหรับ วีโก้ลำนี้นะฮะ เจ็บปวดรวดร้าวฮะ ออกในแนวแบบเรียบๆดูสบายตานะฮะ นี่ครับ ทรงนี่มาเลยครับ ยาง35นิ้วนะครับชุดยก6นิ้วเนี่ย จริงๆเราหลายคนอาจจะแม่ชุดยก6นิ้วใส่37ได้ไหม38ได้ไหมได้นะครับแต่ต้องระเบิดซุ้มนิดนึงฮะ คือของวีโก้เนี่ย ซุ้มล้อเขาจะไม่ค่อยกว้างนะครับมันไม่เหมือนฟอร์ดนะครับ ดังนั้นถ้าใส่ยางเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยจะเวลาเลี้ยว จะมีติดซุ้มด้านหน้านะครับด้านนี้ฮะ ครับ นี่ฮะจะโดนตรงนี้นะครับ คือถ้าเป็นของพวกฟอร์ดนี่ก็ตัดน้อยหน่อยแต่ถ้าเป็นของวีโก้ในซุ้มเขาจะแคบนะครับก็ต้องมีการระเบิดตรงนี้หน่อย มา เพื่อความรอครับยังไงก็ได้ฮะ <laughs> ว่ากันอย่างนั้นครับ ยืนทะมึนหล่อกันเลยทีเดียวครับสำหรับไฮลักซ์วีโก้นะครับ ถึงจะ อายุเยอะแล้วก็ยังดูเก๋านะครับสำหรับ 4x4 ไฮลักซ์วีโก้นะครับชุดยก6นิ้วนะครับ นี่ครับ กันแคร้งนี่ก็ของออปชั่นนะครับโฟวิวนะ หล่อๆแดงๆกันไปเลยครับ ถามว่าไม่ใส่กันแคร้งได้ไหมไม่ มันก็เหมือน แต่งตัวไม่ได้เขียนคิ้วทาปากแล้วครับ อันนิดนึงฮะ ต้อง จัดซะหน่อยนะครับ ฝากกันไปด้วยครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ 0863355209 นะครับ ของเราก็จะมีในเรื่องราวของงานแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับ 4x4 4x2 นะครับ เพื่อนๆสนใจอยาก ลองแวะเข้ามาชมเลือกสินค้ากัน มากมายเลยทีเดียวครับของเราตอนนี้ก็ มาย้ายมาที่ใหม่นะครับก็เลยมีเนื้อที่ที่จะ ตกแต่งได้เต็มที่นะครับนี่เนื้อที่ของเราอยู่ตรงนี้2ไร่นะครับ นี่ด้านนอกด้านศูนย์ใหญ่นะครับ ด้านในของเราก็เตรียมพร้อมที่จะรองรับลูกค้าได้เยอะแยะนะฮะ นี่ฮะด้านในก็จะมีตกแต่ง พวกอุปกรณ์ออฟโรดนี่ถือว่าครบวงจรนะครับ ก็ ขาออฟโรดขา 4x4 นะครับหรือจะเป็นขับ2ได้หมดนะครับลองแวะเข้ามาชมนะครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามทาง YouTube นะครับแล้วก็ทาง Facebook แล้วก็ TikTok ของเรานะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ